สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมบีมและจอยนะฮะกับสีสันบันเทิงสดวันนี้ครับข่าวละครและข่าวดีๆเพียบรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะเขาบอกว่ากันว่าค่ะการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกคนเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะจะมีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะบอกว่าจะถือว่าเป็นบุญที่สูงส่งแล้วก็สูงสุดที่สุดเลยด้วยนะคะแล้วก็ช่อง3ของเรานะคะจะชวนคุณผู้ชมไปสร้างวัดกันค่ะ
ครับ ครับ
โดยผู้ใหญ่ใจดีมาบอกบุญกันครั้งใหญ่นี้นะคะพร้อมหน้าพร้อมตาที่อาคารมาลีนนท์ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะโดยมีคุณประวิทย์มาลีนนท์กล่าวต้อนรับด้วยความอิ่มเอิบใจที่สุดเมื่อกิจกรรมดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจากใจพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศโดยมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียและพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียขอเชิญร่วมบุญมหากุศลสร้างวัดไทยเชตวันมหาวิหารณนครสาวัตถีประเทศอินเดียนี้ด้วยกันค่ะเพื่อน้อมบูชาพระรัตนตรัยและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านหลากหลายช่องทางโดยวัดไทยในอินเดียนี้นะคะจะถูกกล่าวขานถึงสุดยอดสถาปัตยกรรมมหาเจดีย์ที่ออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติโดยพลตรีอาวุธเงินชูกลิ่นค่ะและเป็นธรรมสภาให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกมารวมตัวกันมหาบุญแบบนี้นะคะผู้จัดใจดีอย่างพี่หน่องอรุโณชาก็ไม่ยอมพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
ในยุคของเราซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยค่ะได้มีโอกาสสร้างมหากุศลในครั้งนี้คือจะนอกจากสังเวชนียสถานทั้ง4ที่แล้วนี่ถือเป็นอีกที่หนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในยุคนี้นะคะสร้างวัดไทยเชตวันณประเทศอินเดียนะคะซึ่งคิดว่าพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกท่านเนี่ยค่ะจะได้มีส่วนร่วมกันในครั้งนี้แล้วก็เป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะเพื่อจะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมฉลอง 84 พรรษานี้ด้วยค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นบุญอันครั้งใหญ่เลยนะคะพวกเราแล้วก็ทีมงานสีสันบันเทิงสดทุกคนนะคะรวมถึงแฟนๆรายการสีสันบันเทิงนะคะก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ สาธุครับ